ครับก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือแมนสองทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมมือแมนสองนะครับก็บรรยากาศตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเอานี่ที่ติด นะครับประกวดมานะครับ มีทั้งหมดอ่าสี่องค์ด้วยกันนะครับ วันนี้ที่ว่าส่งและติดรางวัลมาเดี๋ยวจะมีองค์ไหนบ้างก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะพี่พี่ เอฟ ซี ก็เพิ่งเดินทางมาถึงบ้านได้เมื่อสัก ช่วง สี่ห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี แล้วก็มีของดีนะครับ อยากจะมาให้ เอฟ ซี โชว์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเป็นผ้ายันนะครับ เขียนมือของ อาจารย์เฮงไพวันนะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นงานเขียนมือนะครับ เป็นงานแบบว่า เขาเขาจานมือครับเนี่ยอันนี้สีก็เป็นสีจากหมึกปากกานะครับ เป็นงาน handmade ของอาจารย์เฮงเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ เซียนใหญ่เล่นกันหลักหมื่นกว่า แต่ว่าผมได้มาไม่แพง ผมเปิดไว้ เอาเปิด เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกัน เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบมีราคาก็ใส่มาได้นะครับ เปิดไว้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้าท่านใดเอ้ยถ้าท่านใดชอบนะครับ สามารถต่อรองราคาได้ ก็ขออนุญาตเอาเอาผ้ายันผืนนี้มาลองไว้ในคลิปนี้หนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีท่านใดปิดผมก็อาจจะวางไว้ยาวๆนะ เอฟ ซี เพราะว่าเออก็ดูเก่าดีนะครับ ผมว่าดูแท้เลยก็ได้เนี่ย เพราะว่า งานจานมืออย่างนี้ไม่รู้ว่าใครจะมาทำนะนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมพระที่เหลือกันเลยละกัน ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ครับก็มาต่อกันเลยนะพี่พี เอฟ ซี เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มาเปิดกันที่องค์แรกนะครับ เป็นนี่โชว์ที่ว่าติดโบแดงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าของใหญ่ๆไม่ติดโบแดงนะพี่พี เอฟ ซี ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ยังมีรายการอื่นติดโบแดงมาให้ เอฟ ซี ดู องค์นี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็น เหรียญหล่อใบพุทรานะครับ เป็นออกวัดห้วยเขตนะครับ จริงๆแล้ว ตำนานเหรียญนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า original เขาอ่ะ เป็น เหรียญหล่อหรือเหรียญปั๊มนะ แต่ว่าเขาที่ผมเล่นอ่ะ ผมจะเล่นเป็นเหรียญหล่อนะ แต่ว่าจะขอบนูนอย่างเงี้ย หลายท่านก็อาจจะคิดว่าเป็นขอบปั๊มนะ แต่จริงๆไม่ใช่ องค์เนี้ยเป็นขอบหล่อนะครับ นี่เป็นขอบหล่อโบราณนี่ เดี๋ยวถ้าสองกล้องก็จะเห็น เอฟ ซี ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยขอบหล่อโบราณชัดเจนนะครับ เป็นขอบหล่อโบราณ ก็ขออภัยนะ เอฟ ซี อาจจะมีเสียงซักพงซักผ้านิดนึงนะครับ พอดีที่บ้านเขาซัก ผ้ากันดึกนะฮะ ต้องขออภัย เนี่ยเป็นเหรียญหล่อใบพุทรานะครับ วัดห้วยเขน หลวงพ่อเงินนะครับ ท่านใด ถูกใจชื่นชอบก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เปิดไม่แพงนะครับ เอาเปิด เท่าไหร่ดี เอฟ ซี โบแดงด้วยนะครับ เอาเปิดเพื่อเอาสักสี่โบแดงแล้วกันนะ เอฟ ซี เปิด อืม สี่พันสามร้อย บาทแล้วกันนะ เอฟ ซี นะเจาะเดิมด้วยนะครับ ห่วง ห่วงเจาะเดิมนะครับ แหมเสียงเครื่องซักผ้ากระดังต้องขออภัยพี่พี เอฟ ซี นะ ไม่รู้ว่าภาพและเสียงคลิปนี้จะเป็นไงนะครับ ต่อมาองค์ที่สอง องค์นี้ผมเชื่อว่า หลายท่านเคยเห็นและหลายท่านไม่เคยได้จับนะ เป็นหลวงพ่อเงิน อ่า เขาเรียกว่า วัดท่ามะไฟนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ อ่า ที่ผมพูดว่าหลายท่านเคยได้จับแต่ว่าไม่เคย เอ้ย หลายคน หลายคนอาจจะเคยได้เห็นแต่ไม่เคยได้จับนะ องค์นี้ เป็น องค์ธรรมดานี่แหละนะ เป็นพิมพ์กลาง แต่ว่าความพิเศษของท่านคือพิมพ์นี้ที่ช่วงหลังเขาฮิตกัน นะครับ อุดดินไทยนะครับ ไม่รู้ว่าถือเป็นของแปลกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพิมพ์นี้สากลนะครับ เล่นหากัน ผมจะให้ดูสเกลนะครับ ทำไมถึงผมบอกเป็นพิมพ์กลางนี่นะฮะ เป็นพิมพ์กลาง เป็นจีวรห่างนะครับ เอฟ ซี พี พี เอฟ ซี นะฮะ เป็นพิมพ์ จีวรห่างนะครับ พิมพ์จีวรห่าง ถ้าจีวรถี่ก็จะ หลายริ้วเลย ตรงเนี้ยจะเป็นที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 นะครับ ส่องดินไทยสักหน่อยนะ เป็นอุดดินเดิมๆนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์วัดท่ามะไฟ โอ้โห พี่พี เอฟ ซี ได้ยินเสียงอันนี้ไหม เสียงคนที่บ้านผมเขาซักผ้า <laughs> ต้องขออภัยนะครับ ขออภัยจริงๆ ถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ ทักมาได้ เดี๋ยวผมจะส่องหน้าให้ดูว่าหน้าเขาคมชัดขนาดไหนนะครับ วันนี้จริงๆมีคนขอผมเช่าหน้างานด้วยนะ ผมก็บอกว่าไม่ได้นะ องค์นี้ผมจะมาให้ เอฟ ซี ในในช่องใน YouTube ดู นะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ผมบอกเลย องค์นี้ถามว่าทำไมผมส่องนานจัง ผมตามหามา โอ้โห เอฟ ซี ใช่ไหม ผมตามหามาตั้งแต่เขาฮิตนะ <laughs> ผมเพิ่งได้จับองค์แรกเนี่ย ที่ว่าเป็นอุดดินอย่างเงี้ย และพิมพ์เนี้ยนะครับ ที่ผ่านมาจะเป็นพิมพ์ที่นิยมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพิมพ์พวกนั้นผมก็จะเจอได้ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเจอทุกตลาดนะ แต่ผมก็หาเจอได้ง่ายกว่าองค์นี้นะ องค์นี้ก็จะหายากนะครับ ราคาก็เลยแพง ผมเปิดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เอาเปิดเท่าเหรียญแล้วกันนะครับ สี่พันห้าร้อย หรือเท่าไหร่ไม่ ไม่รู้นะ ลืมนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สามจายนะครับ เนื้อ โลหะเก่าเดิมๆ โคตร เนื้อโคตรจัดนะ เอฟ ซี ดูดิ เนื้อจัดไหมอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าได้สองกล้องหน่อยนะโอ้โห เอฟ ซี ชอบแน่นอน ขอบชัดๆอย่างเงี้ยนะครับ ขอบชัดๆมาต่อกันนะครับพี่ๆอ่าวันนี้เมื่อกี้สายเข้านะครับสะดุดเลยขออภัยนะครับ สายเข้านิดหน่อยนะครับจริงๆวันนี้ผมถ่ายรูปสตูมาถ่ายมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนื้อไม่ค่อยสวย ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับองค์นี้โอ้โห เศษฝุ่นนะต้องขออภัย ดูแล้วถูกใจก็ทักมาได้นะครับ เอาเปิดเท่ากันนะครับ สี่พันห้าร้อย นี่ องค์นี้ สี่พันห้าร้อย เหมือนกันเอาเปิดราคาเดียวนะฮะ เปิดเปิดราคาเดียวเลยละกันนะครับองค์นี้ติดที่สามนะครับผมลืมบอกเลยว่าองค์นี้เป็นพิมพ์สามชายนะ เอฟ ซี องค์นี้ก็สามชายเหมือนกันแต่องค์นี้ได้ที่สามนะครับไม่ได้โบแดงไม่รู้ว่าโบแดงไปอยู่กับใครนะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ลองไปตามหาดูแล้วกันนะครับใน เนี่ยตามช่องอ่ะก็เผื่อจะมีท่านใดลงนะครับเพราะว่ามีมีท่านอื่นมาส่งเยอะมากนะฮะวันนี้ รายการละยี่สิบกว่าองค์อ่ะก็รวมๆแล้วหลายร้อยองค์เฉพาะโต๊ะหลวงพ่อเงินนะครับ วันนี้ไม่ได้เจอ เอฟ ซี ที่หน้างานเลยนะครับไม่ได้เจอเลย สองกล้องสักหน่อยนะสามชายนะตอนแรกผมก็จะ แหมจะห้าชายดีไหมผมก็ อย่าให้ถึงห้าชายอีกแล้วนะองค์นี้อย่าให้ถึงห้าชายดีกว่าเป็นพิมพ์โบราณพิมพ์ชาวบ้านอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตะไบ เก่าๆนะฮะ ท่านใดชอบนะครับทักมาได้เลย เก่าสวยถูกใจแน่นอนนะสภาพองค์นี้ อ่านะครับ สี่พันห้าร้อย ไม่แพง ใจจริงนะผม ผมว่า ถ้าความคลาสสิกอะผมชอบองค์นี้แต่ว่าถ้าความสวยองค์นี้ก็สวยนะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์สามชายเหมือนกันแต่อาจจะคนละบล็อกคนละแม่พิมพ์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะเพราะเกิดไม่ทันไม่เห็น นะครับต่อมาเป็นหลวงพ่อไปนะครับสายเหนียวนะครับ องค์นี้ สวย ไม่มีตำหนิไม่มีที่ติมีมาต่อกันแล้วนะ เอฟ ซี มีมาต่อไว้ สองพัน นะยังไม่ปิด เอามาลงก่อนนะครับผมบอกว่าขอลงอีกสักวันหนึ่งนะครับถ้าไม่มีท่านใดปิดก็เดี๋ยวจะแบ่งให้นะ เมื่อคืนมาต่อคำไว้ สองพัน แล้วนะครับ อยู่ในเลี่ยมจับเงินนะ เอฟ ซี เงินนั้นเนี่ยรับประกันเงินเลยนะได้ไปไม่ใช่เงินนี้มาคืนเลยนะครับ แถมโปะเงินให้อีก <laughs> นะครับ นี่เลี่ยมเปิดหัวใจเลี่ยมอย่างเงี้ยก็คือเลี่ยมโบราณนะนั่นเองนะครับ เอฟ ซี จะเห็นเลี่ยมหัวใจแบบนี้ได้ก็ พวกพระสมเด็จนะพวกพระเก่าๆพระในตำนานนะก็จะเห็นในการเลี่ยมสไตล์อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเหมือนเป็นการเลี่ยมล้อกันนี่แหละ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมกลุ่วัดขวางนะครับ โอ้โห ยิ้มของท่านสวยนะครับ เนื้อมีน้ำหนักนะครับ รูปเป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่ตาก็หมวกแก๊ป <laughs> เหมือนพิมพ์นิยมเลยนะครับ จมูกโด่งยิ้มสวยนะครับ เอาไปเบาๆนะครับ องค์นี้เปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รับประกันแท้องค์นี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท หน้าเฟซขายอยู่ ห้าหกพัน แต่วันนี้เอามาเสิร์ฟให้ เอฟ ซี ถึงที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ขออภัยถ้ามีเสียงซักผ้านะ กับคลาสสิกดีนะ ถ่ายแบบบรรยากาศบ้านๆเลยนะ ถ่ายในห้องบ้านๆนะครับ ที่มีการซักผ้าอยู่หน้าบ้านนะ เอฟ ซี ต้องขออภัย องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา น่าจะห้าชายนะครับ ห้าชายองค์นี้นะ ท่านใดถูกใจชื่นชอบนะครับ ผมบอกเลยว่าหลวงพ่อเงินนาทีนี้ผมก็ไม่แพ้ช่องไหนแน่นอนนะครับ เนี่ยถ้าความเก่าเนื้อหาจัดเนี่ย ผมเนี่ยคัดมาเองกับมือนะ ผมเนี่ยเดินทางตลาดเนี่ยผมก็พยายามจะหาแบบเนื้อเก่าๆเนื้อจัดๆมาให้ เอฟ ซี ดูนะ เนี่ยใช่ไหมผมไปเดินตลาดตั้งแต่ตีเท่าไหร่ตีสามอ่ะ ผมไปเดินเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่แผงเขายังไม่มาตั้งกันนะ เพิ่งตั้งได้สองสามแผงครับ ผมไปตอนตีสามอ่ะ ก็ท่านใดเจอก็มาคอมเมนต์ได้นะ เพราะว่ามี เอฟ ซี มาอุดหนุน อ่า หลวงพ่อเงินนะครับ แปะยิ้มกูวัดขวางไปนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ มาประเดิมกันถึงแบบหน้างานหน้าตลาดเลยนะครับ ตอนแรกแหมท่านบอกว่าไม่ชอบนะ ขอเดินตลาดเพื่อหาของนิดนึงนะครับ ถ้ายังไงเจอไม่เจอก็เดี๋ยวจะโทรมาบอกนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็เดินตลาดวนเจอกันไปเจอกันมา ก็มาปิดให้นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มนะครับ ก็ปิดให้ผมไปแบ่งปิดแบ่งราคาให้ เอฟ ซี เลยนะ ที่ปิดไปนะ เอฟ ซี บอกว่าขอบคุณมากเลยนะครับ ได้พระแท้ดูง่ายสบายตาไปชมนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินเป็นบีมือรองแล้วกัน หรือจะเป็นชาวบ้านก็ไม่แน่ใจนะครับ พิมพ์โบราณ เอาไม่แพงนะครับ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ องค์นี้เอา สองพันห้าร้อย บาท เคยเปิดไว้เกิน เปิดไว้เกินนี้ เก่าจริงเก่าจังนะครับ องค์นี้เก่าจริงเก่าจัง เก่าจริงจังเลยนะครับ เอฟ ซี ดูคราบดิ นะครับ ไปเปลี่ยนไปดูองค์อื่นกันบ้าง สลับตัดมาที่อ่าเป็น ราหู นะครับกะลาแกะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าราหูกะลาแกะนะครับไม่รู้ว่าสายนครปฐมหรือสายเหนือสายอะไรนะไม่เป็นนะครับแต่ว่าพลิกมาด้านหลังมีจานและประเด็นคือแบบว่า อ่าเนื้อเขานะครับ ไม่ได้ฟูเหมือนแบบพวกของเก๊ที่เขาทำกันมานี่ผมก็ดูเป็นแท้นะเพราะเก๊ผมก็ ไม่จะไม่ค่อยเห็นมีจานถึงมีจานก็ไม่ได้ คมไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ก็ท่านใดชอบนะครับ ขอบโบราณ นะครับ ขอบโบราณอีกแล้วนะครับราหูกะลาแกะ ไม่ทราบเก่าไม่ทราบที่แล้วกันผมไม่รู้จะต้องตีไปที่ไหนเพราะผมไม่ถนัดเลยอ่ะ จริงๆผมก็รู้แค่ไม่กี่ท่านหรอกนะครับแต่ผมว่าเสแสร้งทำเป็นไม่รู้เพื่อจะได้ขายแพงๆ เอา สามพัน ถ้วนนะครับองค์นี้เหรียญนี้อ่ากะลาแกะอันนี้นะเอา สามพัน ถ้วนนะครับท่านใดชอบคู่ไหนทักมา ส่วนต่อมาหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กนะครับโอ้โห เนื้อ เนื้อนี่คือแบบว่าถ้าเนื้อท่านเต็มนะผมส่งงานนะผมส่งประกวดแน่นอนนะครับถ้าเนื้อท่านเต็ม องค์นี้เนื้อไม่เต็มเอาไป สามพัน เปิด สามพัน เปิดตามสภาพนะครับ เนี่ยแหว่งนิดแหว่งหน่อยนะครับสภาพ ช้ำเลยนะเรียกเรียกได้ว่าช้ำเลยท่านใดจะโทรมาต่อ รองก็ต่อได้นะครับเอาไม่แพง เนื้อช้ำๆนะครับขายสภาพแบบไม่สวยนะพูดแบบว่าตรงๆเลยนะฮะไม่สวยท่านใดชอบ มีราคาเท่าไหร่เอาไปนะครับเพราะว่าองค์นี้เก่านะครับ เนื้อหาเก่าเหมือนในหนังสือเลยอะนะครับเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยในหนังสือมี ดูความคมอะ เอฟ ซี ดูตำหนิดิดูตำหนิแล้ว เอฟ ซี ก็ไปเปิดเทียบเอาละกันนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กนี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเก่าลงรักปิดทอง เอฟ ซี คิดว่ากี่ชายองค์เนี้ย ผมเดี๋ยวส่องให้ดูก่อน จากประสบการณ์ อ่าสามชายแล้วกัน นะครับจากประสบการณ์สามชายแล้วกัน นะครับ เอาชายน้อยๆนะครับ <laughs> นี่ลงรักปิดเออลงรักนะครับถมรักเก่า ปิดทอง รักเนื้อแดงๆนี่ รักเก่าก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้แหละนะครับ รักก่อนเลยเนี่ยนะครับ ท่านใดชอบนะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ มีราคาให้นะครับ องค์นี้ ผมเปิดไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมไปละ เปิด สามพันห้า นะครับ สามพัน แทบจะตลอดสายเลยนะครับ ช่วงนี้ขี้เกียจคิดราคานะครับ จริงๆอ่ะได้มา องค์นึงก็หลักพันนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเปิดราคาไหนดี เปิดให้แบบว่า save save เงินในกระเป๋าพี่พี เอฟ ซี มากให้มากที่สุดนะครับ ผมอ่ะอยากขายแล้วก็อยากจะแบ่ง เอฟ ซี ด้วยนะครับ อยากจะให้พี่พี เอฟ ซี อ่ะเช่าผมนานๆนะครับ เพราะว่า ผมก็จะพยายามจะหาพระสวยๆแบ่งมาให้พี่ เอฟ ซี ดูนี่แหละนะครับ ถ้าองค์ไหนอะผมแบ่งที่แบบแบ่งไม่แรง ผมก็จะพยายามแบ่งไม่แรง เพราะหลายองค์หลายครั้งนะครับ ที่ผมส่งให้หลังไมค์ เอฟ ซี ดูบ้างนะ บางองค์ผมก็ไม่ได้แรงไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าได้มาแบบในราคาที่ไม่แรงนะครับ ส่วนองค์ไหนที่ผมแบบเปิดแพงเวอร์วังเนี่ยวันนั้นผมก็อาจจะเปิดตามจริง บางองค์ผมก็อาจจะเปิดเวอร์เองบ้างนะครับ ก็จริงๆก็อยากจะปล่อยตามสภาพนั่นแหละ นิยมองค์นี้ผมเปิดไป สามพันห้าร้อย เมื่อคลิปที่แล้ว คลิปนี้ผมก็เปิด สามพัน แล้วกันนะครับ ชอบเท่าไหร่ต่อรองได้นิดหน่อยนะ เอฟ ซี นะครับ ชอบเท่าไหร่ก็ลองโทรมาอ้อนนะครับ โทรมาต่อรอง คลิปนี้ผมจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ